สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ พ่อ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศกันด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะมาจาก ทุก ทิศทุกสารทิศไหนกันนะคะ ต้องขอสวัสดีด้วยนะคะ วันนี้แม่ควานก็มารับน้องพูนทรัพย์กันนะคะ ก็ได้มาชะแวบหาหน่อไม้กัน โอ้มีสองหน่อเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็คือเป็นกอไผ่ กอไผ่ที่เกิดขึ้นเองค่ะ กอไผ่ธรรมชาติกันนะคะ ท้องทุ่งกัน โตโต้ ว่าไงน้องกาย สวัสดีครับ <laughs> มาดูทิวทัศน์อู้ดักปลา น้ำขึ้นนะเนี่ยใช่ไหม
หนูเห็นคนพายเรือ
ไหนที่ไหนคะ
ตรงนู้น
ตรงนู้นโอ้โหโอ้พายเรือนะคะ หาปลา มาเจอกันอีกแล้วกับแม่น้ำมูลบ้านเราค่ะ
ไปน้องพุทธมาแล้วไปน้องลงมาด้วย
เดี๋ยวเราไปดูพูนทรัพย์ ออกมากันหรือยังนะคะ เด็กๆพานำทีมกันใหญ่เลยน้องกาจูงรถมานะ ไปโตโต้ เดินไปดูน้องพูนทรัพย์
เดินไปสิ
ไปเล่นน้ำกันนะคะ
เดินไปนะเดินไปเดินไป
มานี่ละเดินมาบ้า ก็เป็นท่าดินสอบ้านเรากันค่ะที่เดิมนะคะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว ดีใจไหมดีใจไหมน้องกายดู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  มาชะแวบดูสาวน้อยกั้นค่ะ
โอ เฮ้ยใครทำอะไร
ไหน
ไม่ต้องรู้
สดชื่นไหมสาว หลังจากที่ร้อนมากนะคะ วันนี้นะคะ ก็ได้มาลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยค่ะตุ้ยนุ้ย
น้ำมันลดนะ
ลดหรือขึ้น น้ำขุ่นมากเลย
ลดนิดนึง <laughs> พักก่อน
ข้างล่างรู้สึกยังไงมั่งคะ เย็นกันหรือเปล่า โอ้โห ได้เล่นน้ำกันสักทีนะคะตุ้ยนุ้ย ปล่อยลูกระเบิดลงอีกแล้ว
ไหน
เย็นสบาย สดชื่นนะคะพ่อควาน
เฮ้ยอันนี้ใครเอาช้างลงอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่มีรอยโซ่อยู่
เอาเท้าช้างเท้าช้าง
เท้าช้าง เท้าช้างลง มีรอยช้าง
อืม
เล่นไม่พอขี้ใส่น้ำอีกแม่ แล้วก็เลยรู้สึกรังเกียจขี้ตัวเองนะคะตุ้ยนุ้ย พาเขาไปเล่นที่อื่นพ่อ เห็นขี้ลอยมาแล้วรู้สึกรังเกียจเหลือเกิน
ใครมาทำอะไรเนี่ยช้าง
ไหน
แสดงว่าลงมาเล่นเยอะชัวร์เลย
ใช่
ช่วงนี้อากาศร้อนกันค่ะ
นี่ดูสิ ยังเยอะ
ใช่
ยังเยอะ
โตโต้ระวังตกนะลูกนั่นนั่นน้องไก่ พาแม่ๆนะคะ มาชมบรรยากาศ
ข้าวใคร
ท้องทุ่งกันอีกแล้วนะคะ กับสาวตุ้ยนุ้ยค่ะ มาได้ชุ่มฉ่ำกันนะคะ
ไม่จะได้
กับสายน้ำกัน
เออหาจริงหาน้ำรถ
ที่จะได้เล่นน้ำมูลเนี่ย
น้ำรถ
น้ำลดน้ำลด ลดนี่ดูตรงน้องพูนทรัพย์ยืนก็รู้นะคะ ว่าน้ำลด น้ำลดลงเยอะค่ะ
พี่กายเขาหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ทุกคน ไม่เห็น โยนไปเลยบอก
หายหรือเปล่า
ถึงไหมล่ะจะจมไหม
น้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่ค่ะ ดูตุ้ยนุ้ยยืนก็รู้นะคะว่า มีอยู่แค่ระดับนั้น แต่รู้สึกว่านางชิวๆ ถ้าปล่อยไปนี่จะเดินไปเลยไหมพ่อนี่
ไม่มันลึก
ฮะ
ลึก
น้องพูนทรัพย์อะ ปล่อยให้เดินเองเลย ให้นางเล่นดูมั่งสิ เวลาที่ไม่มีพ่อ
ฝั่ง
อยากเล่นนะ
ควานอะ อยู่ตรงหัว
พี่กายหนูอยู่ตรงนี้
อยากเล่นน้ำอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
พี่กายของพี่กายอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวลงไปดูน้องพูนทรัพย์กันก่อน
ไปมา
พ่อลงมาแล้วนะคะ มาดูอารมณ์นาง ตีใหญ่ตีโปงตีโปง ตีโปงจนน้ำอะไรเขาเรียกว่านะสะเพื่อมเหรอน้ำดูดิคะตีโปงใหญ่เลยสนุกสนุกสนุกสนาน เอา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  เอาเอา จับทันไหมล่ะพ่อกลิ้งหายแล้วนี่ระวังนางมุดหนีนั่นมุดหนีกันหรือเปล่ามีการชำเลืองเล็กน้อยเย็นเย็นสดชื่นเดี๋ยววันนี้ให้เล่นเต็มที่เลยตุ้ยนุ้ยไม่ว่าจะนานขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดู ให้แม่ๆได้ชมนะคะ กับคลิปวันนี้นะคะเป็นคลิปดู
ลงมา ลงมา
ถูตัวหน่อยถูตัวอีกพ่อให้นางชุ่มช่ำ ดูทำท่าทำทางตานี้ก็จะสดใสลุกวาว
ถูกไหม
อยู่ตรงนี้
เอาพ่อหายพ่อหายหายไปไหนเอา สาวช่วยหน่อยสาวช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเร็ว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  หายไปไหนเร็ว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 มาดูว่านางจะช่วยพ่อควานไหมนะคะเอาโอ้ช่วยช่วยช่วยโอ้โอ้โอ้ช่วยนะ โอ้นึกว่าพ่อหายไปไหนเป็นห่วงพ่อนะคะมีการเป็นห่วงพ่ออีกพ่อหายไปไหนทำท่าเหมือนจมน้ำสิพ่อเขาจะช่วยไหมโอ้เขารู้จักช่วยนะคะก็ดีอีกอย่างหนึ่งแม้รู้จักรักช้างรักพ่อควานด้วยนะคะ มีการช่วยอีก
ไม่ อยากยื่นยังไปไม่อยากยื่นยังไป
มองคะ พ่อหายไปไหนประมาณนั้น ลึกๆกลัว
กลัว พี่กายหนูมาโยงหน่อยหนูกลัว
ไม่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  โอ้
ไอ้ดึงทุบมองเข้าไปดึงช่วยมองใช่ไหม เนี่ยอย่าโยดอย่ากระโดด
ไป
ไม่ได้กระโดด ดูหูก็จมน้ำไปเลยใช่ไหม
ใช่ อาจจะย้อนแสงไปหน่อยค่ะภาพอาจจะเบลอๆกันหน่อยนะคะแม่ๆค่ะวันนี้เราก็มาเต็มอิ่มกับความสดชื่นนะคะความเย็นสบายของตุ้ยนุ้ยกันค่ะ
ไก่ก็ยังอยู่
หลังจากที่ ระวังหนีไปนั่นน่ะ โอ้เดินดุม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  นึกว่าพ่อหายไปไหนเมื่อกี้หันควับช่วยพ่อใหญ่เลยแต่พอมาอย่างนี้มาไม่อยากขึ้นน้ำนะไม่อยากขึ้นน้ำนะคะ
แต่หนูอยากลงไปหาพี่กาย
ลงไปเหรอลงไปไม่ได้มันลึก ดูสดชื่นใหญ่เลยสาวถูด้วยตรงไหนตรงไหนที่เป็นแบบด้านๆนะคะก็สามารถถูได้ทุกวันนะพ่อ ตรงข้อศอกข้ออะไรเงี้ยถูนะคะ น่าจะมี กกหลักมัดนางมั่ง นางก็จะได้เล่นนานๆกันนะคะ
โอ้
เป็นไง
อยากกระโดดแล้วโต
บอกว่า
พี่กายอยากเล่นกับเขาดิ
มาดูพูนซับเล่นน้ำแต่วันนี้ไม่ค่อยหาวเท่าไหร่เลย
หนูจะได้เล่นนี่
สดชื่นไหมสาวสดชื่นไหม
ไม่ได้เล่นโตโต้ไม่ได้เล่น ถ้าพี่ถามจริงโตเองมาทำไม เล่นน้ำแต่เล่นไม่ได้ เล่นน้ำแต่เล่นไม่ได้ แม่บอกออนแกน
วันนี้เต็มอิ่มกันเลยค่ะกับการสนุกสนานของตุ้ยนุ้ยกัน ทำไมสาวหนูไม่มีอารมณ์เล่นเหรอหนูเป็นยังไงนี่ดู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  มีการ จับน้ำ
นี่อย่าเล่นตรงนี้ได้ไหมอยู่
หันใหญ่ ฮะ
แค่ตรงนี้
เลยทั้งนั้น
อยากเล่น
อดใจไม่ไหว
อยากเล่นหน่อย
ฮะ
ยายอยากเล่น
น้ำมันสกปรกนี่ไม่ได้ขี้ช้างนี่เห็นไหมนี่
ไม่อยากเล่น
ขันแควตุ้ยนุ้ยนะคะขันแควดูดู
ขอเล่นหน่อยพี่กาย
โอ้นั่งลงโอ้
มา
โอ้อยากเห็นท่านางนั่งอ่ะโอ้ยจะนั่งได้นานไหมดูนะดูดูดูกันนะคะ
พี่กายขอเล่นหน่อยหนูดีใจแรงเลย
มาดูกันว่านางจะนั่งนานหรือเปล่า หนูใจดีใจแล้ว
จะร้อง
ขอเล่นหน่อย พี่กายขอเล่นหน่อย
เอาแต่ดูดูนะคะแต่พอดูอยู่ในน้ำนั่งได้นานนะพ่อ ดู action ใหญ่เลย
อยากเล่นด้วย
ดูดูทำ action สวยเลยนอนนอนนะนอนเนี่ย
พี่กายขอเล่นหน่อยอยากเล่น
กายมาตรงนี้
ไม่
อยากเล่นนะอยากเล่น
<laughs> ทางนี้ก็ร้องอยากเล่นอีกกลัวน้ำมันลึกนั่นน่ะดูพูนทรัพย์เอ้ยเขาอยากเล่นด้วยพูนทรัพย์นี่ดิ
แต่หนูอยากเล่น
เด็กๆน้องกายนี่มายั่วน้องกีโตโตโต้อะ
เล่น
ไม่ได้หยุด
ทรัพย์นะพูนทรัพย์
ขอเล่นหน่อย
เห็นไหมเด็กๆเลยอยากเล่นเลย
ต้มหอย
จะเล่นบ่
เล่น
แม่ออนให้ออนไอแกนบ่
เออในแกนโอ้ทางนี้อยากเห็นเด็กๆเล่นก็อยากเล่นด้วยตานี้ลุกวาวเลยนะคะยั่วเด็กๆได้นะคะทำให้นางมีความสุขเลยตุ้ยนุ้ย
ใส่รองเท้า ลงไป ลงไปมาฝั่งนี้ อ่ะที่ให้เองลงถึงแค่ตรงนี้
โอเคลงไปอีกสิ
นั่งลง
โตโตอยากเล่นกับเขาด้วยนะคะ
นี่มาตรงนี้อีกนะ ตรงนี้ได้ไหม เดินมาเดินมา เดินมาเรื่อยๆได้ไหม
ได้
ไปอันนี้นั่งตรงนี้อ่ะ
ชอบชอบชอบดูตาลูกวาว พอลองไปที่ลึกๆสิเขาจะไปช่วยไหม
อะไรนะ
เดี๋ยวเขาเล่นไม่ลุกไม่ขึ้นนะนี่ พูนทรัพย์นี่ นิ่งนานแล้ว
น้อง พี่บอกอยู่อย่าเพิ่งโดดอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหน
โอ้ ย อยากเห็นน่ะตุ้ยนุ้ยอยากเห็นเวลานางนั่งจังเลยนี่นั่งกับน้ำเหมือนจะเย็นมากเลยสดชื่นใช่ไหมเย็นที่ท้องใช่ไหมสาวโอ้โห ดูขี้ใครเยอะมากเลยพอดูแค่นี้ออกเลย
อ่ะลง ยืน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 ได้
นอน
อ๋อเอาอย่ากระโดดถอยเลย
เอานอนก็นอนจริงๆนอนเท
โคตรหนาวอ่ะ
ดูนอนโอ้โห กระโดดแสลงเลยพ่อทำให้นางตกใจลอยหนีไปจะไปรับเอาตรงไหนนี่ยังว่าอยู่นี่โอ้โหดู เดี๋ยวเรามา วันนี้ก็มาเก็บภาพนะคะช่วงที่ว่าตุ้ยหนุยเล่นน้ำให้กับแม่ๆได้ชมกันบ้างนะคะ
พี่ก้าอยากไปด้วย
ไม่ต้อง นั่นแหละ
เดียวกันเลยทีเดียว
ไปลง นอนลงไป
อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะสำหรับแม่ๆนะคะท่านไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวน้องพูนทรัพย์กันได้นะคะที่ช่องน้องพูนทรัพย์ลัคกี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเต็มอิ่มกับความสดชื่นนะคะความน่ารักของตุ้ยนุ้ยกันพอสมควรค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องมา นั่นแหละ อาตู้ ยา
ไงเราค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะ ฝากอุดหนุนอาหารหวานๆให้กับตุ้ยนุ้ยกันด้วยนะคะแม่ๆค่ะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควาญแล้วก็เด็กๆนะคะ แล้วก็พ่อควาญรวมถึงตุ้ยนุ้ยกันด้วยนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ